ถนนเจ็ดชั่วโคตรชื่อนี้ไม่ได้มาง่ายๆนะคะ เพราะสร้างๆซ่อมๆ ขุดๆถมๆกันไม่รู้จักจบสิ้น เครื่องจักรทำถนนไม่เคยต้องว่างเว้นจากถนนเส้นนี้ ถนนเส้นนี้เริ่มก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ในยุคจอมพลถนอมกิติขจรโน่นเลยทีเดียว จนเริ่มเปิดใช้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก คนใช้รถใช้ถนนบนเส้นทางนี้ต้องเอาชีวิตมาทิ้งกันปีละหลายสิบศพ มิหนำซ้ำ ความตายยังเกิดขึ้นกับบรรดาคนงานสร้างถนน เป็นตำนานเล่าขานกัน ถึงอาถรรพ์ถนนพระรามสอง จนกลายมาเป็นศาลเจ้าแม่งูจงอางและลูก เรื่องมีอยู่ว่าเริ่มจากความฝันของคนงาน ฝันเห็นแม่งูจงอางมาบอกว่า อย่าเพิ่งรีบทำทาง เพราะกำลังมีลูกอ่อน ขอเวลาให้ลูกๆสักพัก คนงานเมื่อฝันเป็นตุเป็นตะขนาดนี้ ก็ไม่เก็บเงียบคนเดียว รีบไปบอกหัวหน้าคนงาน แต่หัวหน้าคนงานไม่สนใจ สั่งเดินหน้ารถไถต่อ ปรากฏว่าไถไปเจอรังงูจงอางเข้าให้จริงๆ บรรดาไข่และลูกน้อยของงูจงอางตายเกลี้ยง นับแต่นั้นมาก็เกิดเหตุเภทภัย รถคนงานสร้างทางประสบอุบัติเหตุตายกันทีละหลายศพ จนต้องมีการสร้างศาลเจ้าแม่งูจงอางเพื่อขอขมา ศาลเจ้าแม่งูจงอางและลูก ได้รับการนับถือกราบไหว้จากผู้คนจำนวนมาก เพราะขออะไรก็สมหวังกลับไปมากมาย